เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้น สู่เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
สวัสดีครับ วันนี้นัตตี้หนีเที่ยวได้มีโอกาสไปเที่ยวไปชมนะครับ แล้วก็อยากจะชวนพวกเราหนีเที่ยวไปล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานคร มันมีโครงการดีๆครับที่อยากจะเอามาชวนคิดชวนคุย แล้วก็ชักชวนพวกเรานะครับไปเที่ยวกัน งานที่ว่านั้นจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือ Vijit Chao Phraya 2025 งานนี้ครับมันมีพอเราไปดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นผลกระทบเชิงบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งเรื่องของการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาใช้ ทางทีมงานของเราเนี่ยครับได้รับ การติดต่อให้ไปช่วยดูเรือหนึ่งลำนะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ สร้างเสร็จเมื่อเดือนประมาณเดือนสักเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็รับคำเชิญครับไปดูเรื่องของการเข้าถึงว่าเรือเขาเนี่ยสามารถที่จะนำพาผู้คนไม่ว่าจะอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหนจะนั่งวีลแชร์มา หรือจะมีการต้องการความช่วยเหลือพิเศษอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะต้อนรับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ แต่ขอเปิดเรื่องอย่างนี้ครับว่า ในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนั้นเนี่ยที่ ได้ลงไปดูคืนนั้นเนี่ยนะครับ เรือหลายสิบลำนะครับมาอลังการมากเลยรู้สึกว่าแล้วเต็มทุกลำนะครับผมไปขึ้น ที่ผมไปขึ้นคือขึ้นทางฝั่งท่าเรือไอคอนสยาม ที่ท่าเรือตรงนั้นเนี่ยครับคนคลาคล่ำเป็นหลายร้อยคนเลยทีเดียวน่าชื่นใจครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่น่าแปลกใจนะครับปกติการล่องเรือเนี่ยเราจะเห็นแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแยะไปหมดแต่วันนั้นเนี่ยคะเนด้วยสายตาจากหูที่ได้ยินจาก การสัมผัส บริเวณผู้คนรอบข้างเนี่ยเรารู้สึกว่าคนไทยมาเที่ยวเยอะมากเลย นะครับเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยจริงๆอาจจะมองเรื่องการล่องเรือเป็นการท่องเที่ยวหรือเป็นกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายสูงนะครับแต่ว่าณวันนี้มันเป็นแลกกับประสบการณ์ที่คุ้มค่าผมเห็นคนไทยมากมายน่าดีใจครับว่าเรามาสนับสนุนกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็มีความเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นหนึ่งว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้ว่า เรื่องราวแบบนี้ไม่หาไม่ได้ง่ายๆที่อื่นครับ ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทเรือสวัสดีเจ้าพระยาครูซที่ชักชวนเรามาเรือลำนี้ครับเป็นเรือที่บอกได้ว่าใหม่เอี่ยมนะครับรับผู้โดยสารได้หลายร้อยคนแล้วที่สำคัญครับเรือลำนี้มีลิฟต์นะครับเขามีทั้งหมด3 deck 3ชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นล่างนะครับแล้วก็ชั้นกลางแล้วขึ้นไปที่ดาดฟ้าข้างบนที่เป็น open air บอกว่า มีห้อง เขาเรียกว่าห้องพิเศษนะครับห้อง VIP ห้องเป็นการจัดเลี้ยงส่วนตัวเนี่ยทั้งขนาดเล็กหรือฮะอาจจะมากลุ่มหนึ่งประมาณสัก10คน15คนแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็รับได้ถึงประมาณ20คนนะครับก็ เรื่องอาหารการกินก็เป็นบุฟเฟ่ครับเหมือนกับเรือ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาลำอื่นๆแต่ว่าก็มีพิเศษก็คือเรื่องโชว์นะครับก็โชว์ที่นี่จัดเต็มมากเพราะว่ามีถึง3การแสดงหลักนะครับมีตั้งแต่รำต้อนรับโดยการรำมโนรานะครับมีเรื่องของ โขนนะครับแล้วก็เรื่องของมวยไทยเอามาโชว์ซึ่งโขนนี่เขาใช้ถึง4คนซึ่งปกติการแสดงบนเรือซึ่งเนื้อที่จำกัดเนี่ยก็จะไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับจัดเต็มได้ดีทีเดียวแล้วก็ เรามองที่มองต่อมาก็คือว่าเรือลำนี้จัดเตรียมเรื่องของการเข้าถึงครับ จากชั้นล่างจนถึงดาดฟ้าด้านบนเนี่ย3ชั้นเนี่ยมีลิฟต์ครับมีลิฟต์สำหรับคนที่อาจจะต้องนั่งวีลแชร์หรือคนอาจจะสูงวัยนะครับพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็อยากที่จะพาขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนก็ไม่ต้องเดินบันไดให้เมื่อยตุ้มนะครับก็สามารถจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปได้แล้วที่สำคัญครับมีห้องน้ำสำหรับคนพิการเข้าได้อยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับสำหรับผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ ทีนี้อาจจะมีข้อท้าทายอยู่ครับก็ทางทีมงานเราก็บอกไปแล้วแล้วก็คงจะต้องทำงานร่วมกันนะครับถ้าเราจะโปรโมทการท่องเที่ยวทางน้ำ ร่วมกับเรือสวัสดีเจ้าพระยาก็ถือว่าโดยรวมตอนนี้นะครับถ้าแต่อย่างที่ผมเคยบอกว่าการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเราให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มันต้องเต็มร้อยเท่านั้นเพราะว่าถ้ามันเข้ามาที่เรือไม่ได้คุณติดลิฟต์ไปคุณมีห้องน้ำไปมันก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเหลืออุปสรรคหรือความท้าทายของเราอีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามหรือว่าสามารถแก้ สิ่งท้าทายเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจ
กระแสตอบรับเรื่องการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีมากๆดีมากๆจริงๆนะครับเห็นแล้วน่าชื่นใจนะครับก็เราเห็นเรือหลายสิบลำนะครับแต่ละลำเนี่ยรับลูกค้าหลายร้อยคนนะครับมีตั้งแต่เรือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยรับหลายร้อยคนเนี่ย เต็มทุกลำครับเราเห็นแล้วเราชื่นใจเรายินดีจริงๆกับเรื่องของ กระแสตอบรับเรื่องการท่องเที่ยวทางน้ำตัวผมเองครับอันนี้ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ตรงนะครับกับเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำในลำน้ำเจ้าพระยาและลำน้ำสาขาที่สำคัญในพื้นที่ภาคกลางเพราะว่าเริ่มต้นอาชีพท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้เป็นเริ่มมาจากการเป็นผู้จัดการเรือท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความเป็นไปเป็นมาเห็นถึงความตื่นตัวอะไรต่างๆทีนี้การท่องเที่ยวทางน้ำที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องบอกว่าด้วยแหมไม่อยากจะโยงเข้ามานะแต่มันก็ต้องโยงนะครับคือโยงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ภาวะโลกเดือดที่พูดไปเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับก็บอกว่า น้ำขึ้นน้ำลงฝนตกไม่เป็นใจฝนฟ้าไม่เป็นใจเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคกับการท่องเที่ยวทางน้ำมากทีเดียวเพราะว่าในฐานะผู้ประกอบการผมเองก็มีเรือล่องอยู่แม่น้ำเจ้า ล่องอยู่ในแม่น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เรือเราเนี่ยบางทีพอเจอน้ำสูงๆน้ำแรงๆเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับแต่ว่ากระแสต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สักมุดย้อนหลังไปประมาณสัก20ปีเนี่ย20ปี10ปีถึง20ปีที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวทางน้ำที่เราขอยกตัวอย่างที่อยุธยาแล้วกันเพราะใกล้ตัวนะแล้วรวมถึงกรุงเทพด้วยเพราะว่าเอาแขกไปใช้บริการอยู่เป็นประจำก็คึกคักครับแต่ว่ามันก็เกิดมีการซบเซามาจะไปโทษว่าโควิดหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เป็นไปได้ครับแต่พูดถึงความคุ้มค่าครับตัวพวกเราตัวผมเองเลยเนี่ยเวลาเราไปที่ไหนเดินทางไปทำงานต่างประเทศที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าที่นั่นหรือจุดหมายนั้นมีการท่องเที่ยวทางน้ำก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปดูไปเห็นไปมองนะครับกล้าพูดได้เลยครับว่าถ้าเทียบกับมูลค่าเงินที่นักท่องเที่ยวต้องจ่ายเนี่ยการท่องเที่ยวทางน้ำในประเทศไทยคุ้มค่ามากครับ ในจำนวนเงินเดียวกันเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าล่องเรือในกรุงเทพพันประมาณพันกว่าบาทหรืออยุธยาเนี่ยพันต้นๆพันนิดๆนะครับ ไปเมืองนอกเราอาจจะได้แค่นั่งลงเรือไปทีไปชมแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลยนะอาหารเครื่องดื่มคุณต้องซื้อเองทุกอย่างแต่นี่ของเรารวมหมดเลยครับทั้งโชว์ทั้งอาหารทั้งการบริการเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับข้อได้เปรียบนะครับทางด้านเขาเรียกว่าเป็นหมุดหมายหรืออาจจะเป็นตัวสร้างรายได้ที่เป็นเศรษฐกิจใหม่ให้กับวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทย ผลกระทบที่เราเห็นชัดๆเลยเชิงเศรษฐกิจเนี่ยทำไมผมถึงพูดว่าเป็นเรียกว่า เศรษฐกิจเสาหลักเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นะเราต้องมองว่าทุกการใช้จ่ายทุกมื้ออาหารทุกการเข้าชมเข้าเนี่ยมันสร้างโอกาสรายได้ให้กับทั้งคนในชุมชนมาลองมาดูตัวเลขครับว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยรายได้รวมเมื่อปีที่แล้วนะฮะประมาณรายได้ของการท่องเที่ยวรวมเลยนะประมาณ 2.75 ล้านล้านบาทอันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติและในประเทศรวมกันนะครับเรามีคำพูดอยู่คำหนึ่งครับเขาเรียกกันว่า Blue Economy หรือว่าเศรษฐกิจสีน้ำเงิน อันนี้จะรวมถึงกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยว ทางทะเลทางชายฝั่งและการท่องเที่ยวทางลำน้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆเนี่ยนะครับมูลค่าหลายพันล้านแต่ว่ายังไม่ได้ถูกแยกออกมาชัดเจนว่าตัวเลขตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่ารับรองว่าหลักเป็นพันเป็นหมื่นล้านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยครับเราจะเห็นว่า กระแสของการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยเป็นกระแสที่ถ้าเรา ทำกันดีๆทีนี้มันจะ มีข้อที่ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนว่า ทั้งผู้ที่อยู่อาศัยริมน้ำก็อาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องแสงไฟที่วิ่งแล้วก็ลูกคลื่นต่างๆที่อาจจะเกิดมาจากเรือเนี่ยไปมีผลกระทบกับการเป็นอยู่ของชุมชนริมแม่น้ำแต่ต้องให้มองอย่างนี้ครับว่าตัวบริษัทเองหรือผู้ที่ ให้บริการทางด้านการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยจะสามารถนำอะไรไปชดเชยตรงนั้นได้ไหมเช่นเอาคนหรือจับจ่ายใช้สอยเอาสินค้าในพื้นบ้านซึ่งตรงนี้มันก็ตรงกับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การควบรวมกันการมีน้ำจิตน้ำใจมีเอมพัตตีซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับมันกำลังจะเปิดมุมมองท่องเที่ยวทางน้ำที่ไม่ใช่มีแต่ปัญหาหรือเกิดข้อจำกัดแต่เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันและสร้างประโยชน์ร่วมกันให้กับพื้นที่นะครับและในขณะเดียวกันครับและ การท่องเที่ยวทางน้ำเมื่อเป็นที่นิยมเมื่อเป็นหมุดหมายที่ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเนี่ย ต้องไม่ลืมคนที่มีอายุมากต้องไม่ลืมผู้พิการตรงนี้ครับถ้าคิดแล้วต้องคิดให้ครบตั้งแต่ท่าเรือเลยครับอย่าคิดว่าเรือท่านเนี่ยรับคนนั่งวีลแชร์ได้แต่เขาลงมาที่ท่าเรือไม่ได้ก็จบกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเรามีข้อคิดเห็นหรือข้อที่เราข้อสังเกตอะไรต่างๆนะครับจากงานที่เราทำ มาดูครับว่าเม็ดเงินต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยและโตขึ้นได้อย่างไร
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่ทุก
เรื่องย้อนกลับมาเรื่องของงาน Vijit Chao Phraya 2025 เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของการ ถ่ายทอดวัฒนธรรมผ่านการแสดง ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัด รูปแบบของแสงสีเสียงนะครับผสมผสานกันในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัย ควบคู่ไปกับเรื่องราวของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครตรงนี้เราต้องบอกว่า ตัวอย่างที่ให้เห็นก็คือว่าตามวัดวาอารามหรือ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ยังใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่อาจจะเป็นวัดที่สำคัญสำคัญวัดอรุณนะครับพระบรมมหาราชวังหรือแม้กระทั่งท่าเรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ตกแต่งแล้วก็ใช้ไฟนะครับใช้สปอตไลท์หรือว่ามีการใช้การดีไซน์เขาเรียก light designing การออกแบบแสงต่างๆเนี่ยครับให้เกิดความวิจิตรพิสดารแล้วก็งดงามเป็นอย่างยิ่งตามสะพานต่างๆครับมีการเล่นแสงเล่นเสียงสวยมากสวยจริงๆนะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับมีการแสดงโดรนเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้ก็มีการแสดงทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ การแสดงโดรนเขาก็เอาภาพหรือการแปลอักษรโดยโดรนเนี่ยมีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยมีเรื่องของ ตอนนี้เราต้องบอกครับยังอยู่ในช่วงที่เราไว้ทุกข์ให้กับพระพันปีหลวงก็แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านก็เป็นการแปลอักษรรูปของพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวงนะครับมีรูปประเทศไทยมีรูปของศิลปะมีรูปเรื่องโขนเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเหล่านี้เนี่ยครับชาวต่างชาติตื่นเต้นมากเพราะว่าไกด์หรือมัคคุเทศก์หรือผู้นำพาไปก็สามารถเล่าเรื่องราวกับภาพที่เห็นอยู่บนท้องฟ้าซึ่งผมบอกจริงๆนะผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกทำแบบบ้านเราอาจจะมีการแปลอักษรการทำอะไรแต่ว่าการทำแบบพับลิกทำเป็นแบบ ให้เกิดประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวองค์รวมเนี่ยแล้วก็ทำเป็นประจำในช่วงเทศกาลเนี่ยผมถือว่าทำได้ลงตัวแล้วทำได้ดีแล้วเม็ดเงินสะพัดน่าจะมหาศาลทีเดียวทีนี้ในเรื่องของความภูมิใจทางด้านวัฒนธรรมเราสังเกตได้ว่าจากการแสดงบนเรือก็ดีเนี่ยนะครับเขาก็พยายามเอาศิลปะไทยๆศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยนำมาโชว์มาจัดแสดงมาแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็น ผสมผสานกับความสนุกสนานเฮฮา มีเพลงคึกครื้นนะครับกล่อมบรรเลงไปตลอดการล่องเรือสองฝากฝั่งก็พูดถึงเรื่องของโบราณสถาน เรื่องของสถานที่สำคัญก็มีการประดับประดาแสงไฟไว้อย่างงดงาม การแปลอักษรก็ สอดคล้องสัมผัสกับ สถานการณ์ แล้วก็เรื่องของการแสดงความงดงามทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยและประเทศไทย เรื่องของนวัตกรรมนะครับก็จริงๆ เรื่องการแปลอักษรโดยโดรนเนี่ยมันมีมาหลายปีแล้วล่ะครับ แต่ว่าการร้อยเรียงเรื่องราว แล้วก็ใช้โดรนจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้ทำกันง่าย ๆ แล้วก็ต้องใช้ระดับ การวางแผนเป็นอย่างดีมีการออกแบบนะครับการบินแล้วก็เรื่องราวที่จัดแสดงบนท้องฟ้า เราเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นเหมือนผืนผ้าใบนะครับ แล้วก็นำแสงไฟที่ติดไปกับโดรนเป็นการแปลอักษรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรม เท่าที่เราเคยเห็นที่จัด ใน สถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศก็อาจจะเป็นขนาดเล็กย่อมลงมาเนี่ยเราก็ว่าสวยงามงดงามแล้ว แต่คราวนี้บอกว่าททท.ท่านทำถึงจริงๆ ต้องบอกว่าจัดเต็มจัดหนักแล้วสวยงามจริง ๆ เพราะนั้นใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับ รีบไปครับ เพราะว่าโอกาสจะได้ดูนวัตกรรมดีๆนะครับ การแสดงเรื่องของ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมผ่านนวัตกรรมที่ล้ำนะครับ แล้วก็ลงทุนมหาศาลเนี่ย ต้องไม่พลาดจริง ๆ อย่างนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่าผมขอย้ำอีกทีททท.เนี่ยน่าจะเรียกท่านว่าท่านทำถึงมากๆ ตอนที่ 7 อันนี้ครับถือว่าเป็นหมุดหมายทางการท่องเที่ยวทางน้ำระดับโลกจริงๆนะครับ ระดับโลกเลยนะครับ การทำเทศกาลแบบนี้ได้รับเสียงสะท้อนมาครับจากผู้ประกอบการหลายลำนะครับ บอกว่าแหมน่าจะทำให้ยาวกว่านี้ หรือไม่ก็ไปทำในช่วงหน้าโลบ้าง เพราะว่าจะได้ดึงดูดให้คนเนี่ยลงเรือมาเที่ยวในช่วงที่เศรษฐกิจช่วงที่มันเป็นไม่ใช่ high season อย่างเดียว ช่วงนี้เราอาจจะเห็นคนเยอะเพราะว่าอยู่ในช่วงเรียกว่า high เลยเรียกว่า peak season เลยนะครับเรือเต็มทุกลำ ทีนี้บอกว่า องค์ประกอบต่างๆที่ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ วันที่เราได้ไปลงเรือสวัสดีเจ้าพระยาครูซเนี่ยเราได้ไปลงที่ท่าไอคอนสยาม ซึ่งตรงนั้นนะครับมีการจัดแสดงน้ำพุนะครับเต้นระบำ ซึ่งรู้มาว่าการแสดงชุดนี้ถูกออกแบบและได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับ 3 ของโลกทีเดียว นะฮะการแสดงที่ผสมผสานระหว่างน้ำพุแสงเสียงต่างๆเนี่ยออกแบบไว้เป็นรอบๆ อันนี้ครับดึงดูดให้คนเข้ามา วันนั้นผมบอกเลยนะครับ ผมไปลงเรือที่ไอคอนสยาม วนหาที่จอดรถเกือบชั่วโมง แปลว่าอะไรขนาดที่จอดรถเขาจอดได้เป็นพันๆคันนะครับ คนมหาศาลจริงๆเขาดึงดูดคนได้จากการผสมผสานกับเทคโนโลยีและสร้างหมุดหมายที่ชัดเจนว่าเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวระดับโลก นะครับอันนี้ฝากเลยครับว่าถ้า หน่วยงานไหนหรือว่า destination ไหนๆเนี่ยครับลองมองเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งทางผมเองก็พยายามก็มองไปก็ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างกลับมาตรงนี้ครับเราบอกว่า ถ้าเราสามารถที่จะวางแผนวางงานอะไรต่างๆให้เป็นหมุดหมายที่ว่าใครๆก็มาได้ใครๆก็อยากมานะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหนรองรับเขาให้ดีนะครับพอเขามาได้ทีเนี้ยไม่ต้องไปบอกประเทศไทยเลยไม่ต้องไปบอกให้ใครรู้เลยว่าประเทศไทยปลอดภัยถ้าใครๆมาได้คนป่วยมาให้คนพิการมาได้ผู้สูงอายุมาได้มันเป็นภาพบอกอยู่แล้วครับว่าประเทศไทยนั้นแหละปลอดภัย
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่ทุก
กิจกรรมการล่องเรือเนี่ยเท่าที่เราเห็นเสน่ห์เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่พูดถึงเฉพาะประเทศไทยมันเป็นการเชื่อมโยงสังคมนะครับไม่ว่า จะเป็นชนชาติไหนใครๆก็ชอบล่องเรือครับเพราะว่าคุณได้ทานข้าวคุณได้เพลิดเพลินบรรยากาศที่มันไม่ซ้ำไม่อยู่ในพื้นที่และไปเรื่อยๆในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเราเคยไปล่องเรือที่อัมสเตอร์ดัมเราเคยไปล่องเรือที่ หลายๆประเทศมาเราก็พูดได้ครับว่าทุกที่มีเสน่ห์นะครับทุกที่มีเสน่ห์ก็ สำหรับเสน่ห์ที่มันเกิดไม่บ่อยนักก็ผ่านจากงาน Vijit Chao Phraya เนี่ยนะครับแล้วก็ ถ้าเรามีเรือแบบ สวัสดีเจ้าพระยาครูซเนี่ยที่สามารถรองรับคนทั้งมวลได้ คิดดูครับว่าเราจะขยายตัวเลขเศรษฐานเศรษฐกิจไปได้ขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อาจจะเดินลำบากสามารถที่จะมาพามากับลูกหลานที่พามาเที่ยวมีลูกหลานเหลนมาด้วยกันเป็นครอบครัวซึ่งวันนั้นที่เราไปลงเราก็เห็นนะครับว่ามีครอบครัวหลายครอบครัวพา ทุกเจเนอเรชันมาด้วยกันได้คือเรื่องกิจกรรมทางพวกนี้เนี่ยครับมันตื่นเต้นสำหรับคนทุกเจเนอเรชันนะจะเป็นเด็กเป็นคนวัยทำงานจะเป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยเพราะว่าเรื่องราวของสายน้ำเนี่ยมันถูกถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นมันจะมี background ของความคิดมี เรื่องราวประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่สามารถที่จะลงเรือลำเดียวกัน และพูดคุยกันเล่าเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแล้วก็เล่าถึงความคิดความประสบการณ์ของตัวเอง ให้กับคนทุกกลุ่มทุกเจเนอเรชันหรือแม้กระทั่งคนที่ต่างชาติต่างภาษา เขาก็ยินดีที่จะเข้ามา เรียนรู้รับฟัง ตัวเราเองไปเมืองนอกเราก็ฟังครับเวลาเขาบรรยายว่าถึงตรงนี้ตรงนี้มีความสำคัญตรงไหนตรงนี้เคยมีใครถูกบุกมาโอ้สนุกสนานมากนะครับ ไม่ว่าจะที่แม่น้ำเทมส์หรือแม่น้ำแอมสเทลที่อัมสเตอร์ดัม แม่น้ำเทมส์ก็ที่ลอนดอนก็มีโอกาสได้เคยลงไปล่องเรือ มีความรู้สึกว่าตรงนี้ครับเศรษฐกิจเป็นเม็ดเงินที่ ดี จำนวนมากแล้วก็เป็นเม็ดเงินที่ผู้คนยังโหยหาแล้วก็วิ่งเข้าหากิจกรรมดีๆ ในการท่องเที่ยว ทางน้ำแบบนี้นะครับยังไงก็ ตรงนี้ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ลองโฟกัสกันแบบจริงจังครับ เราจะทำเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำที่เราได้ทำมาจริง ๆ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเราเคยมีการโปรโมทมาหลายสิบปีแล้วถ้าเรื่องของ The River of Kings นะครับ ตอนนั้น ก็มีการตื่นตัวกันมากทีเดียว ทีนี้จากนี้ต่อไปครับเราก็ต้อง มามองกันเรื่องของ ความยั่งยืนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม อย่าลืมว่าการเคลื่อนที่การใช้ยานพาหนะต่างๆแล้วย่อมเกิดมลพิษ แต่ทำอย่างไรให้เราเกิดการชดเชย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการขยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบในท้องถิ่น ตรงนี้ลองออกแบบครับ ลองช่วยกันคิดนะครับว่าเราจะสามารถสร้างเสน่ห์ให้กับการท่องเที่ยวทางน้ำผ่านเนี่ยครับงาน ตัวอย่างที่ดีก็คือ Vijit Chao Phraya 2025 เนี่ยเราบอกว่าตรงนี้มันเป็นการจุดประกายแล้วนะครับทำยังไงให้ต่อเนื่องแข็งแรง แล้วเรามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ขอสรุปอย่างนี้นะครับว่ารายได้รวมจากการท่องเที่ยวของประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 2.75 ล้านล้านบาทนะครับเศรษฐกิจ Blue Economy เนี่ย ก็หลากหลายพันล้าน โดยมีการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ การท่องเที่ยวทางน้ำยังไม่มีตัวเลขที่แยกเฉพาะ แต่คาดว่ามีมูลค่าเป็นหลักหมื่นหรือหลักแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว และมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมนะครับเชิงนวัตกรรมและการจัดงานระดับโลก จากการเข้าถึงได้จริงๆ ใครๆก็อยากเที่ยวใครๆก็เที่ยวได้เนี่ยสู่นวัตกรรม จากวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจ Vijit Chao Phraya 2025 เนี่ยนะครับทำให้โลกเห็นว่าประเทศไทยเป็นหมุดหมายที่สำคัญและเป็นหมุดหมายที่ การท่องเที่ยวเป็น destination ที่ระดับโลกกิจกรรมที่แม้กระทั่งคนจะเป็นคนสร้างเองก็จริง แต่ว่าเรามีองค์ประกอบที่มีความพร้อม มาร่วมทำให้ประเทศไทยมีความวิจิตรไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมา แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนา พาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน